นี่รับบัตรมาแล้วครับผมครั้งแรกของการรับบัตรของอีส้ม ขึ้นด่วนกาญจนาภิเษกครับ ไปครับ ดันยาวๆ ระวังคาตา ไปครับผม นี่ครับผมมาปลุก อีส้มหน่อยครับ ตามช่างอามหนองแปมาเปลี่ยนยางให้ทุกคนยางแตกจอดจนยางแตก เดี๋ยวเปลี่ยนยางแล้วก็เอาพัดลมใส่ นี่ นี่ครับหมดแรงมาเปลี่ยนยางให้ตอนนี้ก็สตาร์ทติดนะครับผม แล้วก็ตัดหญ้าหน้าห้องด้วยทุกคนเครื่องตัดหญ้ามาแล้ว เฮ้ย ไหนๆก็ว่างๆ ทำให้เป็นประโยชน์ครับ นี่เดี๋ยวต้องเอาพัดลมไปใส่เพราะพัดลมมันพังด้วยนะครับผม ปลุกหน่อยปลุกหน่อยเดี๋ยวเจอกันราชบุรีครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเอาล้อไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเขาต้องเอาไปใส่ยางที่ร้านเพราะว่ายางมันใส่ยากครับล้อมีล้อหน้ากว้างนะครับผม ล้อมัน กว้างสิบกว่า จอดหญ้าขึ้น หญ้าขึ้นหญ้าขึ้น ไม่รู้หนูเข้าไปทำรังมั่งหรือเปล่าครับ จอดนานเป็นเหตุสังเกตได้ โอเค เดี๋ยวบูกันใหม่ครับ ช่วงนี้มีเวลา บูรณากันใหม่ เดี๋ยวพาไปเป็นเด็กราชบุรีสักพักครับผม เอ พาออกไปเฮดหน่อยครับ เปลี่ยนยางเสร็จแล้วเดี๋ยวไปซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องตัดหญ้ากันครับผม นี่ภายในมองมองท้องฟ้าได้นะครับผม ไม้อ่อนครับนานๆจับ เบรกยังกินดีอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเติมลมล้อหน้าหน่อยด้วยทุกคน นานๆขับโอ้มานั่งอยู่กับพื้นเลยทุกคน ไปครับผม ยางเสร็จเรียบร้อยครับล้อหลังก็มาเติมลมกันหน่อยทุกคน ล้อหลังใส่ยางใหม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวพากลับไปราชบุรีแต่น่าจะไม่ได้กลับรอบนี้ครับผมน่าจะต้องกลับรอบหน้าเพราะว่ารอบนี้ มาเช็ครถอะไรไว้ให้เสร็จนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว พี่จะกลับมาอาจจะอาศัยรถที่ไปวิ่งตู้มะพร้าว กลับมาคนเดียวนะครับผมเพื่อที่จะมารถคันนี้กลับไปราชบุรีครับผมเพราะว่าพี่ต้องกลับคันเชฟกลับ โอเคเดี๋ยวซื้อน้ำมันไปใส่เครื่องตัดหญ้ากันครับผม ยีโน่น้อยยีโน่น้อยทุกคน เจอยีโน่น้อยพอดี เอ้กลับเข้าซอยมาแล้วเมื่อกี้พี่ตกใจว่าเสียงแตรที่ไหนดัง นี่แต่ยังดังด้วยครับผม ก็มันถูกใจที่นอนดึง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 จริงๆเลย อ๋อ ถูกใจที่นอนดึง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 เลย ฮะ ฮะ ถูกใจที่นอนดึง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 จริงดูเลยเด็กคนนี้ โอ้โหน้ำมาน้ำครับผม ขนาดเคยเปิดล้างอยู่บ่อยๆนะทุกคน รถส้มน้ำก็ส้มเลยครับผมนี่วันนี้มาใส่พัดลมครับ ใส่พัดลมแล้วก็เดี๋ยวล้างระบบ น้ำใหม่ครับ นี่มารับเจ้าลูกชายแล้วเต็มแล้วอ่ะ มารับเจ้าลูกชายแล้วทุกคน แวะเติมเชื้อเพลิงก่อนครับผมตอนนี้จะออกตัวจากแหลมฉบังนะครับผม ตีสี่ยี่สิบสามนาทีเต็มแล้วอ่ะ กะว่าจะเติมสักพันนึงน้ำมันเต็มถังได้แล้วไปครับผมจะเดินทางจากแหลมฉบังไปทางราชบุรีนะครับผม ขอให้ปลอดภัย ตลอดระยะการเดินทางนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวอัปเดตกันให้ชมครับผม พากลับไปเป็นเด็กราชบุรีกันหน่อย ไปเจอทักทายกันได้ครับผม ดันยาวๆจอดเช็คระบบไฟติดครบนะครับผมไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้าย น้ำมันตอนนี้เต็มถังนะครับผมแล้วก็ฝนตกปัญหาอุปสรรคตอนนี้คือพอฝนตกพี่ไม่มี ที่ปัดน้ำฝนด้วยทุกคน นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับเติมน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวจะได้เช็คว่าไปถึงราชบุรีแล้วพี่ไปอัดเต็มที่ราชบุรีอีกทีจะได้รู้ว่าจากแหลมฉบังอีส้มใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันไป ดันกันครับผม ตอนนี้ก็คุยไลฟ์กันอยู่กับทีมงานเป็นเพื่อนนะครับผม พัดลมทำงานปกติ ความร้อนขึ้นอยู่ห้าสิบแปดเองครับผม ถ้าถึงหกสิบ step สองจะทำงานนะครับผมตัวนี้ดีมากนะทุกคนพัดลม ใครสนใจเดี๋ยวปักในตะกร้าให้ครับผม ไป ดันกันยาวๆครับผม ปัญหาคือมองทางไม่ค่อยเห็นแล้วครับทุกคนงานนี้ เอาล้อแม็กมาด้วยสี่วง ไปขออนุญาตตั้งใจมองทางกันก่อนครับผม นี่ทุกคนตอนนี้ดันมาถึงบางปะกงแล้วนะครับผม ตอนแรกว่าจะวิ่งโทรเวหน่อยแต่ว่ากลัวว่าฝนตก วิ่งข้างล่างมันมีหลังคาผมเราไม่ต้องกลัวฝน นี่ก็ดันได้ยาวๆนะครับผม ความร้อนก็ไม่ถึงหกสิบครับ ไปทุกคน ตอนนี้ทุกอย่างปกติไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม ขับก็ไม่ได้ช้านะทุกคนยืนความเร็วอยู่ประมาณ ร้อย ร้อยนิดนิดร้อยสิบร้อยยี่นะครับผม ไป สู่เขาอีส้มนี่สว่างกาตาเลยทุกคนกำลังจะขึ้นกาญจนาภิเษกครับผม ยังไม่ได้จอดเลยออกจากแหลมมาทุกคน กดมา ร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสิบร้อยยี่มาเดี๋ยวลองจอดพักดูหน่อยครับผม เดี๋ยวดูความเรียบร้อยหน่อย เกือบถึงหกสิบแล้วเว้ยความร้อน ความต่ำ เกือบนั่งเพลาครับ นี่อีเกียบางนา เตรียมตัวครับผมดันกาญจนาภิเษกครั้งแรกของอีส้มครับ นี่เอาเรื่อง ไม่รับบัตรมาแล้วครับผมครั้งแรกของการรับบัตรของอีส้ม ขึ้นด่วนกาญจนาภิเษกครับ ไปครับ ดันยาวๆ ระวังตาตา ไปครับผมไปครับผม วัดกันตรงนี้ทุกคนขึ้นด่วนกาญจนาภิเษก เป็นตรงไหนก็เป็นได้ขออย่าเป็นอะไรบนกาญจนาภิเษกครับผม ตอนนี้ทุกอย่างปกติ นี่แหละลุ้นตอนขึ้นด่วนกาญจนานี่แหละ กาญจนาครั้งแรกของลำนี้เลยครับ ไปครับผม ช้างสามเสียนแล้วครับผม ถ้ากลับรถกันอื่นก็คือปกติธรรมดาครับผมแต่เอาอีส้มขึ้นมาอยู่จังหวะนี้คือสุดยอด เกินกว่าที่จะเอารถคันนี้มาวิ่งที่นี่ได้ครับ เออ คุ้มครองลูกช้างด้วย ไปครับผม นี่ครับผมขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกแล้วครับ เมื่อกี้รถตู้ทึบ วิ่งมาล้อซ้ายแล้วก็โบกมือทักทายครับผมสงสัยชอบครับ ทักทายสงสัย ยกมือแล้วก็ยิ้มให้กันครับผม ไม่ดันกันนะครับผม ใครเจอก็อย่าดันเด้อ ขอให้ปลอดภัยถึงบ้านนะครับผม นี่สะพานกาญจนาภิเษกครับผม สุดประเทศ ไปครับผมนี่กำลังจะออกช่องจ่ายตังค์เลยทุกคน วิ่งสุดทางด่วนมา ความร้อนขึ้นมาเป็น หกสิบห้าจุดห้าครับผม พัดลมพัดลม step สามทำงานครับ มันมีสาม step นะทุกคนก็คือ on on switch แล้วก็ step ที่ว่ามาจาก แอร์นะครับผมแต่ตอนนี้แอร์ไม่ได้ต่อก็เลยมาต่อ step ที่สามไว้เวลาความร้อนมันขึ้นถึงจุดที่เราตั้งข้างล่างเนี่ยเราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้อันนี้พี่ตั้งไว้หกสิบพอมันมาถึงหกสิบปั๊บมันก็จะทำงานนะครับผมไฟแดงก็จะโชว์ ไปครับผมจ่ายตังค์กันก่อน ค่าทางห้าสิบห้าบาทเอง ผมก็เตรียมตังค์ไว้ร้อยยี่ ที่ไหนได้ค่าทางห้าสิบห้าบาทครับผมรถเล็ก ไปเดี๋ยวเราไป ดันสายพระรามสองลงใต้ไปไปเข้าตรง บ้านแพ้วครับ วิ่งเข้าราชบุรีกัน เช้าแล้วรถก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง ไปครับผม ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ร้อนความร้อนลงมาแล้วครับ เดี๋ยวพอมันลงมา หกสิบจุดศูนย์ และต่ำกว่า หกสิบจุดศูนย์ ไฟแดงก็จะดับไป แล้วก็พัดลมก็จะทำงาน step หนึ่งครับ นี่ไฟแดงดับไปแล้วพัดลมก็จะหรี่ลงมาจาก step สามครับ นี่แหละ ระบบมันดีอย่างนี้ครับผม นี่ครับตอนนี้อยู่เส้นพระรามสองแล้วทุกคน ทุกอย่างปกติ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ รถจอดไว้นาน หลายปีก็จริงทุกคนแต่ว่า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะทุกคนพี่ก็ดูแลอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้กลับไม่ได้กลับเลยนานๆทีถึงจะได้ไปสตาร์ทนะครับผม แล้วก็นี่เป็นการเดินทางไกลครั้งแรกของอีส้มเลยนะครับผมในรอบหลายปี เพราะว่าปกติขับอย่างดีก็ห้าโลหกกิโลสิบกิโลวิ่งใกล้ๆรอบนี้วิ่งยาวๆหวดสองร้อยยี่สิบกิโลราชบุรีนะครับผม ดูจากอาการตอนนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ อันนี้อยู่มหาชัยเดี๋ยวเราจะไปเข้าทางบ้านแพ้วนะทุกคนแล้วก็วิ่งยิงตรงไปบ้านพี่แอนนะครับผม ไป การกลับก็ปกตินะครับผม พวงมาลัยไม่ได้ชิงไม่ได้อะไรวิ่งก็ นิ่มนวลดีปกติ ไปครับผม ยอดเลยต้ม พี่เองอ่ะเหลือเชื่อว่า อีส้มจะทำได้นะครับผม เพราะว่าปกติทำรถไว้ไว้แข่งไว้วิ่งสมัยตอนหนุ่มๆวัยรุ่นนะเราไว้ดริฟ ไม่เคยได้กลับแบบทางไกลๆขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้จอดอยู่ ระยะเวลาหลายปีมากนะทุกคน เป็นสิบปีที่ว่าแบบไม่เคยวิ่งทางไกลอะ แต่พอจับออกมาก็ เอาอยู่ครับผม นี่แหละลูกรักไม่เคยทรยศครับผม ไป เดี๋ยวดู ถึงราชบุรีตอนไหนแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปเติมน้ำมันนะครับผมดูว่าจากแหลมฉบังเนี่ย ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ใช้ไปกี่กี่ลิตรนะครับผมเพราะว่าเติมเต็มถังจากแหลมฉบังมาแล้วนะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวมาดูอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงกัน ซิ่งด้วยนะครับผมไม่ได้ขับเบาๆนะครับผม ก็ลองหวดมาดู ไม่รู้ว่าจะมีคู่ไล่หรือเปล่าแต่ก็เอาความปลอดภัยนะครับผมพี่ก็เจอพวก ทีมงานตู้ทึบ ทีมงานรถก็ไม่ได้ไม่ได้กดไล่กันนะผมหันไปยิ้มทักทายกัน เพราะว่า ถ้าจะวิ่งกันจริงๆก็ต้องในสนามเท่านั้นครับผมหลังถนนก็คือกลับแบบปลอดภัยไว้ก่อน ไปครับผมเดี๋ยวไปดูอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของอีส้มกันว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผมไหวไหมสำหรับการขับระยะทางไกลๆนะครับผม ไปครับผม เครื่องเดินเงียบเรียบปกติครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับผมอยู่บ้านแพ้วแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับเสียงสโลว์ควันบางๆไม่มีเลยครับผม ไม่มีอาการน่าเป็นห่วง ไป พักแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม เจอกันครับผมราชบุรีทุกคนตอนนี้เลี้ยวเข้าซอยบ้านพี่แอนมาแล้วครับผม ก็ยังเหลืออีกแค่ยี่สิบสามกิโลเองครับผม ก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับอีส้ม ไม่มีเสียงไม่มีอาการอะไรที่แบบให้น่ากลัวเป็นกังวลเลยครับผม เสียงก็ยังไพเราะเพราะพริ้งเหมือนเดิมครับ นี่ ร้านเครื่องเสียง ระหว่างทางมาก็มาจอดที่ปั๊มเมื่อกี้ก็เจอพี่คนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาจอดครับผมแกก็ยกหัวแม่มือให้เลยครับผมแกบอกโอ้รถ คือรถมันหลายปีแล้วทุกคนยังเก็บไว้ได้สภาพนี้เขาก็คือแบบ อาจจะชอบด้วยครับผมในรถยุคเก้าสิบนะครับผม ขอบคุณพี่เขามากๆเลยครับผม แล้วก็เจอรถตู้ทึบก็ขับมา ขนาบด้านซ้ายแล้วก็ พยักหน้ายิ้มยกมือให้นะครับผมนี่แหละเขาเรียกว่า มิตรภาพบนท้องถนนนะทุกคนมันเกิดขึ้นได้หมดไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถใหญ่รถเล็ก คือ สิ่งที่คนชอบเหมือนเหมือนกันแล้วก็ได้มาเจอกันนะครับผม นี่แหละก็ถึงบอกว่ารถนำพามิตรภาพนะครับผม นี่แหละมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขับจริงๆครับผม ไปเหลืออีกยี่สิบกว่ากิโลถึงบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์โดยปลอดภัยแน่นอนครับผม อีส้มเอาอยู่นี่เลี้ยวเข้าบ้านแล้วทุกคน ปลอดภัยหายห่วงครับผม โอเคเดี๋ยวไปสรุปคลิปกันที่หน้าบ้านเลยครับผม เสียงก็ยังหวานเจี๊ยบปกตินะครับผมดันมาสองร้อยกว่ากิโลครับ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ไปเติมน้ำมันนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาถึงก็จะจอดรถไว้แล้วก็ออกไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วก็สรุปอีกทีนะครับผมว่าใช้กี่ลิตร ถึงบ้านเรียบร้อย โอเคครับผมโอเคครับผมถึงบ้านโดยปลอดภัย พัดลมก็ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับรีวิวทำงาน โอเคเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีตอนเติมน้ำมันนะครับผม ถึงบ้านโดยปลอดภัยครับ ไม่มีปัญหาสำหรับน้องส้มจี๊ดของเราครับ รู้เรื่องครับผม ขึ้นไว้ในรอบหลายปีครับผม ต้องยกดูข้างใต้ทุกคนเวลาจะถ่ายน้ำมันเครื่องกันนี้ นี่ทุกคนมารับกลับแล้วครับผมมาจอดอยู่ที่อู่ช่างโจ้หัวโพ คืนหนึ่ง ก็วันนั้นกลับกลับบ้านมามันมีวูบๆสะดุดสรุปเป็นปั๊มติ๊กเสียนะครับผม นี่พี่ก็มารับเดี๋ยวก็วิ่งไปเติมน้ำมันครับผมเดี๋ยวไปดูว่าจะใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่จากแหลมฉบังแล้วก็มาวิ่งวนอยู่ตรงนี้สองสามรอบแล้วด้วยนะครับผม แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองโซล่าเปลี่ยนกรองเครื่อง เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันดูครับผม ว่าใช้น้ำมันกันเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวออกไปลองเทสหน่อยว่ามันจะวิ่งอยู่สเต็ปเดิมหรือเปล่านะครับผมวิ่งมาจากแหลมฉบังก็วิ่งวนอยู่ตรงนี้สองสามรอบแล้วก็เมื่อกี้วิ่งไปลอง test มา ด้วยนะครับผม แต่ยังมีอาการทุกคน น่าจะเป็นที่ปั๊มไม่สะอาดเลยพี่ว่าเพราะว่ารถมันจอดนานพอเราวิ่งมาไกลๆครับเหมือนน้ำมันในปั๊มมันอาจจะเหนียวหรือยังไงนี่แหละ เดี๋ยวลองดูว่าเต็มถังใช้ไปเท่าไหร่นะครับผม จากแหลมฉบังมาราชบุรีเดี๋ยวจะรู้เลยว่ากี่ลิตรเพราะว่าเราเต็มมาจากที่นู่นนะครับผม หกร้อยอ่ะ นี่หกร้อยบาทสิบแปดลิตรเองครับผม หกร้อยบาท สิบแปดลิตร จากแหลมฉบังสองร้อยกว่า สองร้อยยี่สิบกิโลทุกคน ลองคำนวณดูไหม เอ่อ สองร้อยยี่สิบกิโลหารสิบแปด สิบสองครับผมสิบสองโลลิตร ก็ถือว่ายังประหยัดนะครับผมสำหรับรถเก่าๆแบบนี้ เอ้ยแต่ว่าตอนนี้อาการสะดุดยังไม่หายครับผม วิ่งรอบต่ำได้แต่ถ้าวิ่งรอบสูง มันจะสะดุดมันปะทุปุ้งปังปุ้งปังเลยครับ นี่ไงนี่ไง อาการนี้เลยครับ คุณฟังดูอาการนี้เป็นอะไร มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรแต่วิ่งรอบต่ำได้แต่รอบสูงไม่เอาเลยครับ เดี๋ยวก็หาวิธีแก้ไขกันอีกทีแล้วก็ <sighs> แต่พี่สันนิษฐานนะรถจอดนานบางทีน้ำมันในปั๊มมันเหนียวหรือเปล่า แล้วพอเราวิ่งมาไกลๆร้อนๆมันเลยทำให้น้ำมันบูดเข้าไปอัด ทางเดินน้ำมันนะครับอาการเหมือนรถน้ำมันไม่ลง โอเค เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม